สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ รายวิชาการบัญชีห้างหุ้นส่วนกันนะครับ นะโดย ก่อนอื่นนะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับทำการรายงานตัวนะโดยพิมพ์ชื่อสกุล และเลขที่นะครับตรงส่วนแสดงความคิดเห็น บน Facebook Live ก่อนเรียนก่อนนะครับ โอเคครับอาจารย์ให้เวลา5นาทีนะครับตอนนี้ นักเรียนทุกคนนะครับพิมพ์ ชื่อสกุลเลขที่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม นะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับ บทเรียนหน่วยแรกกันเลยนะครับ หน่วยแรกก็จะเป็นเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกิจการห้างหุ้นส่วนและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับ ทีนี้ นะฮะ ในการ แบ่งประเภท นะครับของห้างหุ้นส่วนนั้น นะครับตาม รูปแบบของการ ประกอบการตามกฎหมายนะครับก็สามารถที่จะแบ่งประเภทได้3ประเภทนะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับ นะ ประเภทแรกนะครับที่เรา แบ่งนะครับก็คือ เป็น ประเภทที่1นะครับ ก็จะเป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับเจ้าของคนเดียว นะครับเป็นกิจการประเภท เจ้าของ นะ เจ้าของคนเดียว นะครับ นี่เป็นกิจการประเภทแรกนะครับกิจการเจ้าของคนเดียวนะครับ นะ2นะครับก็จะเป็นห้างหุ้นส่วนนะครับ นะเป็นกิจการประเภทห้างหุ้นส่วน ก็จะโตมานิดหนึ่งนะครับ ห้างหุ้นส่วนก็จะโตขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ประเภทสุดท้ายประเภทที่3นะครับก็คือบริษัท นะฮะ บริษัทจำกัดนะครับ ก็จะมี 3 ประเภทนะครับ ตาม การประกอบการตามกฎหมายนะครับ ที่แบ่งเอาไว้นะครับ นะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจการประเภทที่2นะครับ ก็คือกิจการห้างหุ้นส่วน นะครับ เราจะมารู้ว่า เรียนรู้ว่ากิจการห้างหุ้นส่วนเนี่ยครับนะ มันมี meaning หรือความหมายว่าอย่างไร นะครับ นะซึ่งมันบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับบับที่ 3 ลักษณะที่2นะครับ ของ หุ้นส่วนและบริษัทนะครับ นะ ซึ่งเรามาทราบว่าความหมายโดยรวมความหมายโดยสรุปนะครับของห้างหุ้นส่วนเป็นมันคืออะไร นะครับนะแล้วธุรกิจหรือกิจการที่มีการประกอบการ เยี่ยงนะครับ ใกล้เคียงหรือเหมือนกับ ห้างหุ้นส่วนนะครับ เป็นกิจการ อะไรนะครับและมีข้อแตกต่างกันอย่างไร นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ตรงนั้นนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกานิดนึงนะครับเป็นเมาส์นะฮะ นะครับเห็นไหมฮะ เปลี่ยนกลับยังไงนะครับเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวแป๊บนึงครับตัวชี้ เป็นลูกศรกลับเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ในเรื่องของสาระนะครับการเรียนรู้นะครับในบทเรียนนี้ก็จะมีอยู่7สาระการเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจ นะครับเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกิจการห้างหุ้นส่วนนะฮะ นะ สาระแรกเลยนะครับ สาระแรกเลยนะฮะก็จะเป็นเรื่องของ meaning นะครับความหมายของ กิจการห้างหุ้นส่วนนะครับ นะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับอย่างที่อาจารย์แจ้งไป ตอนต้นนะครับ นะ2นะครับ นะก็จะเป็น ส่วนของประเภทและการจัดตั้งกิจการห้างหุ้นส่วนนะครับ นะ สาระที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของหน้าที่นะครับของ ห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนนะครับก็จะมาดูว่าหน้าที่ข้อที่1 2 3ของห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนเนี่ย นะครับ เขาระบุ นะต้องทำอะไรบ้างนะครับต้องจัดการอะไรบ้างนะฮะ นะ แล้วสาระที่4นะครับ นะก็จะเป็นสถานที่จดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะครับเวลาเราจะจดทะเบียนจัดตั้งหุ้นส่วนขึ้นมาเนี่ย นะครับ ถ้าเราอยู่ในเขตกรุงเทพเราจะไปจดที่ไหนนะครับถ้าเราอยู่เขตต่างจังหวัดจะไปจดที่ไหนและเอกสารที่ต้องใช้มีเอกสารอะไรบ้าง นะครับ นะ สาระที่5นะครับสาระที่5นะ การจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะครับ นะนอกจากจะจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนที่ สถานประกอบการที่เขา อนุญาตให้ไปจดได้แล้วนั้นนะครับเราก็สามารถจดทะเบียน ผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ นะ ซึ่งนะครับตรงนี้ กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับก็จะมีการ ให้จดนะครับผ่าน อินเทอร์เน็ตนะครับนะ ในตัวโปรแกรมที่เขาได้สร้างไว้นะครับ นะเพื่อความสะดวกนะครับและรวดเร็วในการ จดทะเบียนนะครับนะเราไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานนะครับ นะ แล้วก็สาระที่6นะครับก็จะเป็นเรื่องของข้อดี นะครับแล้วก็ข้อเสีย นะของกิจการประเภทห้างหุ้นส่วน นะครับนะและสุดท้ายประการที่7นะครับก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ศัพท์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยนี้ นะครับนี่คือ นะ สาระทั้ง7นะครับที่เราจะต้องทำความเข้าใจ นะครับ นะทั้งหมด นะในหน่วยนี้นะครับนะ อ่ะ นี่เรามาทำความเข้าใจสาระที่1ก่อนนะครับ นะ คำว่า กิจการห้างหุ้นส่วนนะครับ นะ ห้างหุ้นส่วนหรือเรียกว่า partnership นะครับ นะ meaning นะครับโดยสรุปนะครับนะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับสรุปออกมาว่า เป็นกิจการที่มีบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป นะครับนะ ซึ่ง บุคคลที่เข้ามานะครับก็จะมีการนำเอาเงินสดนะครับ นะ สินทรัพย์อื่นอย่างเช่นที่ดินอาคารอุปกรณ์นะครับ นะ หรือแม้กระทั่งแรงงานนะครับนะ นำมาลงทุน ในกิจการนะฮะ เพื่อกระทำกิจกรรม กระทำ กิจกรรมร่วมกัน นะครับร่วมกันนะครับร่วมกันทำกิจกรรม นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ ไม่ผิดต่อกฎหมายไม่ผิดต่อจารีตประเพณีนะครับ นะไม่ผิดต่อศีลธรรมอันดีทางสังคมนะครับ นะ มีวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์นี้สำคัญนะครับวัตถุประสงค์คือต้องการแบ่งกำไรที่ได้นะครับจากกิจการที่ทำนั้นด้วย นะครับอาจจะแบ่งกันในลักษณะไหนนะครับเราก็จะไปเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับในขั้นตอนของการ บันทึกรับรู้รายการของการแบ่งกำไร นะครับของห้างหุ้นส่วนนะครับนะ นี่คือความหมายนะครับโดยสรุปนะครับของ คำว่าห้างหุ้นส่วนนะฮะ ประเด็นต่อไปประเด็นนี้คือตรงนี้นะครับเป็นในเรื่องของ กิจการที่มีลักษณะคล้ายๆกับห้างหุ้นส่วนนะครับและก็ใช้กฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับเดียวกัน นะครับนะก็คือกิจการในรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือกิจการห้างหุ้นส่วน กิจการร่วมค้านะครับขอโทษนะครับกิจการร่วมค้า ทีนี้ร่วมค้ามันจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราเรียกภาษาอังกฤษว่า joint นะครับ venture joint คือการร่วมกันรวมกันนะครับ venture ธุรกิจนะครับธุรกิจ ร่วมค้านะครับ นะหรือการเข้ามา ร่วมกันนะครับเพื่อวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะ ทีนี้ ความหมายของคำว่า กิจการร่วมค้า นะครับ มันหมายถึงอะไร มาแล้วนะครับ กิจการที่มีบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับเหมือนกับห้างหุ้นส่วนเลย2คนขึ้นไป นะครับตกลงทำธุรกิจ นะครับร่วมกัน ทำธุรกิจร่วมกันนะครับเหมือนกันคล้ายนะฮะ คล้าย นี่คำว่าคล้าย ห้างหุ้นส่วนเห็นไหมครับ บางครั้งเราอาจจะแยกไม่ออกว่าอันไหนคือร่วมค้าอันไหนคือห้างหุ้นส่วน นะครับ นะเพราะว่าแต่นี่เป็นข้อแตกต่างแหละแต่การร่วมกันของกิจการร่วมค้านั้น มักเป็น นะครับ การตกลงทำกิจการเฉพาะอย่างเฉพาะอย่างเน้นว่าเฉพาะอย่างครับ นะ กิจการเฉพาะอย่าง นะ เมื่อเสร็จ ก็เลิก เมื่อเสร็จก็เลิกนะครับ นะ ส่วนใหญ่เป็นการดำเนินกิจการประเภทใหญ่ๆโตๆนะฮะ นะ เงินทุนใช้ เป็นจำนวนมาก นะครับนะ ต้องการผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลาย นะครับ นะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นการสร้างถนนหนทาง การสร้างรถไฟฟ้านะครับการสร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ นะที่มีการ รวมกันระหว่างกิจการกับกิจการกิจการกับบุคคลภายนอกหรือกิจการกับบริษัทแล้วแต่นะครับก็ร่วมกันตั้งแต่2คนขึ้นไปหรือ2กิจการขึ้นไป นะครับ นะ ฮะมันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันแหละนะครับ ทีนี้ ไอ้ห้างหุ้นส่วนนะครับกับ กิจการร่วมค้า นะครับ ถ้าเราพูดถึงการรับรู้รายการทางบัญชีนะครับ นะ กิจการห้างหุ้นส่วนกับกิจการร่วมค้ามันก็จะ แตกต่างกันด้วยการรับรู้ตามเกณฑ์ข้อสมมุติทางบัญชี นะครับนะซึ่งข้อสมมุติทางบัญชีนะครับในการรับรู้รายการก็จะมีข้อสมมุติ2อย่าง นะครับ นะ ข้อสมมุติ เรียกว่าข้อสมมุตินะครับ ไปนั้นมันน่าจะมีไม่มีสระอิใช่ไหมครับข้อสมมุติตัวทีนะครับ ลบไปนิดนึงนะครับ นะครับ ข้อสมมติทางบัญชีข้อที่1ก็คือ เกณฑ์อะไรครับเกณฑ์คงค้าง ใช่ไหมฮะ เกณฑ์ คงค้างนะครับ นะจ๊ะนะครับ2นะครับ เกณฑ์ ดำเนินงานต่อเนื่องหรือ going concern นะครับ นะ เกณฑ์ดำเนินนะครับ เกณฑ์ดำเนิน เขียนภาษาไทยถูกไหมครับ นะ เกณฑ์ดำเนินงาน ต่อเนื่องนะครับ อันลายมือนั้นคือยศนะครับ นี่คือลายมือนายแพทย์นะครับ นะ ก็จะเป็นเกณฑ์ดำเนินงานต่อเนื่อง หรือ going concern นะครับ accrual basis นะครับ เกณฑ์คงค้าง นะครับ going concern เกณฑ์ดำเนินงานต่อเนื่องเกณฑ์ดำเนินงานต่อเนื่อง 2 เกณฑ์ของข้อสมมุติตามแม่บทบัญชีนะครับ นะ ซึ่ง ห้างหุ้นส่วนนะครับ และกิจการร่วมค้า นะครับ ก็จะดำเนินงานไปตามเกณฑ์คงค้างเช่นเดียวกัน นะครับ แต่ นะครับ กิจการร่วมค้า จะไม่ ใช้เกณฑ์ดำเนินงานต่อเนื่องนะครับ เพราะอะไร เพราะ นะครับ เมื่อเสร็จแล้ว เห็นไหมตรงนี้นะครับ เมื่อเสร็จสิ้น การทำงานแล้วก็เลิกทันที เมื่อเสร็จสิ้น นะครับนะ ไอ้ตรงนี้แหละมันก็เลยไม่เข้า ข้อสมมุติข้อที่2นะครับเพราะข้อสมมุติที่2ก็ บอกว่ากิจการจะต้องดำเนินงานต่อไปต่อเนื่องไปนะครับนะ เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีความประสงค์นะครับที่จะ จดทะเบียนเลิกนะครับแล้วก็ทำการชำระบัญชีไปนะครับ นะ เพราะฉะนั้น นะครับในประเด็น ที่2ตรงนี้ นะครับ นะ ร่วมค้า นะครับ จะไม่ดำเนินงานตามข้อสมมุติข้อที่2นะครับแต่ห้างหุ้นส่วน นะครับ จะดำเนินงานตามข้อสมมุติตามแม่บทบัญชีทั้ง2ข้อเลยเนี่ยครับนี่คือประเด็นของข้อแตกต่าง นะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวในคาบต่อไปนะครับก็จะเรียนรู้กันในเรื่องต่อไปก่อนนะครับ คำนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ